สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ในเย็นๆค่ำๆแบบนี้เนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ก็พายุเข้าบ้าน เอฟ ซี ท่านใดโดนพายุบ้างไหม ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆเนาะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ที่ถามหามาก็จะมีของเลขดับทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะคะ เลขดับป้าแมวนะคะ ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็จะมีของสอเมืองชัยนะคะ ของอาจารย์อุดมธัญญาหารเนาะ แล้วก็ยังมีของหนูผีพเนจร แล้วก็สำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับสิบบนปีหกสี่กันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขแปดมานะคะ หลักสิบบนก็เป็นเลขเจ็ด อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สถิติย้อนหลังของเขาในข้อมูลชุดนี้หลุดไปเพียงแค่หนึ่งงวดเท่านั้นเอง ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนปีหกสี่ของเขาให้เลขสองนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่มา อันนี้ก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกัน แต่ข้อมูลชุดนี้สถิติย้อนหลังของเขาหลุดไปสามงวดนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนปีหกสี่ของเขาให้เลขหก เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตัวเลขไหนก็ ตามสำนักนั้นนะคะ ตามข้อมูลชุดนั้นเนาะ ตัวไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ แอดก็ขอบคุณของดับสิบบนปีหกสี่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับสิบรักแรกพบนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเจ็ดมา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขเก้านะคะ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นข้อมูลชุดเดิมนะคะ ก็ลองประกอบการตัดสินใจดูนะคะ เปรียบเทียบดูเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับสิบดอกแก้ว แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขแปดมา อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบดอกแก้วของเขาให้เลขสี่นะคะ ต่อมาค่ะ ดับหน่วยบนดอกชบา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเก้ามา อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนดอกชบาให้เลขสามนะคะ ก็ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบแอดก็หามาแบ่งปันให้แล้วเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเลขดับของป้าแมวนะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับขาดล่างของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้า แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหนึ่งมา อันนี้ก็ถือว่าผ่าน สลากออก แปดสาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างของเขาให้เลขห้านะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้าด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของอาจารย์หนุ่มพารวย แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขสามตัวจะให้สามหกหนึ่ง สองตัวจะมีหกสาม หกสี่ แล้วก็หกห้านะคะ อันนี้ก็ตัวเลขไม่เยอะนะคะ สำหรับอาจารย์หนุ่มพารวย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นหน่วยล่างของสอเมืองชัย แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นหลักหน่วยของเขาให้เลขเก้า ตัวเจาะจะมีสี่เก้า แปดเก้า หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้า ตัวเน้นเขาก็จะเอาปากกาขีด อ่า ขีดทับไว้นะคะ ออกสีเหลืองๆเขียวๆเนาะ แอดก็ขอบคุณแนวทางดีๆจากสอเมืองชัยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของควายนำโชค แนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลสองตัวเลขบนล่างนะคะ ระบุพิกัดมา ก็จะให้ สี่สอง สี่เก้า ห้าสอง ห้าเก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ของเขาเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์อุดมธัญญาหาร แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน สามตัวจะให้ ห้าเจ็ดสี่ สองตัวคือ เจ็ดสี่ ส่วนข้อมูลเลขล่างค่ะนะคะ จะให้ สองเก้า แล้วก็ เก้าห้า ก็ตัวเลขของเขาไม่เยอะเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบ ก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของหวยยายแลนะคะ ก็แนวทางงวดนี้เลขเด่นของยายแลให้เลขสองกับเลขห้า เจาะเลขสองตัวค่ะ จะมีสองห้า สองหก สองสี่ ห้าสี่ เจ็ดสอง สองเก้า หกเก้า ห้าเก้า ห้าหก แล้วก็เจ็ดห้านะคะ ของยายแลก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองดูค่ะ หรือหาเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้ แอดก็ขอบคุณของยายแลด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของปฏิทินลุงโชคดีกันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสาม เลขรองคือเลขเก้า เจาะเลขสองตัวจะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ แล้วก็เก้าแปดนะคะ ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลยเนาะสำหรับปฏิทินลุงโชคดี ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเช่นเดียวกันนะคะ แอดก็ขอบคุณของปฏิทินลุงโชคดีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของหนูผีพเนจร ผลงานแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน สามตัวจะให้ เก้าห้าแปด สองตัวบนจะมีห้าแปด ส่วนเลขล่างก็ให้สองหกเม็ดเดียวเลยนะคะ ก็ชุดเต็มแอดยังไม่เจอของเขาเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วแอดจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลังนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของชุดเต็มของ แอท เค อี แนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดเต็มเลขบนนะคะ เจาะเลขสองตัวจะให้ หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ทางช่องของเราเลยนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แอท เค อี ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชุดสามตัวบนตรงโต๊ดนะคะ จะเป็นของแนวทางเฮียโกนะคะ ถ้าแอดเรียกผิดไปก็ขอประทานโทษด้วย ก็ชุดเต็ม สี่สิบแปด ชุดค่ะนะคะ ไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านใดติดตามหาอยู่หรือเปล่า ก็ยังไงลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ลองนำไปเทียบชนกับณภัทรแจ่มจรัสศรีก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง หรือหาแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็ เอฟ ซี ท่านใดติดต้องการหาข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมเราก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ